นี่ครับผม นี่ครับผม กำลังพอครับมันหมานครับผม นี่ครับ เห็ดผึ้งขาลายครับผมดอกนี้ ครับผม มันหมานครับผมครับพออีกแล้วครับผม มาเด้อครับเก็บเห็ดนำกันครับพ่อพี่น้อง มันมวนครับผมมาพี่มาพี่พ่ออยู่ นี่ครับพ่อพี่น้อง เห็ดผึ้งเหลืองครับผม กำลังงะครับ กำลังงะพอดีครับปลาเถาครับผม นี่ครับ นี่ครับผม เป็นเคียอยู่นี่ครับ เคียเห็ดหยังน้อยอยู่นี่นี่ เห็ดเหลืองบ่ นี่ครับผม โซ่เบิ้ง นี่ครับ กูครับมีแต่ดอกงามๆเลยครับผม ครับมันไม้ครับผม
นี่นี่นี่สามสี่
นี่ครับผมพอแล้วครับ ดอกอ้วนๆครับผม นี่ครับเพื่อนได้เต็มถุงไม่แต่รุ่นนี้ครับผม <laughs> นี่ครับผม
เอาเสียเอาตัวนี้ดอก
เดี๋ยวพอเก็บไปคอยถ่ายก่อนอุ้ยเจ้านี่ นี่ครับผม
เราจะได้ข้อที่เห็น
หาครับผม
อยากนั่นอีกง่ายอีกอ่ะ
<laughs>
ว่าแต่เขาอยากไงเขามาหา
นี่ครับผมมาพี่น้องพออีกแล้วครับ ครับผมนี่ครับ นี่ครับพี่น้องพอแล้วครับ นี่ครับ เก็บครับผม กำลังงามๆครับผม เห็ดผึ้งเหลืองครับผมหรือเห็ดผึ้งขาต่ำ เห็ดผึ้งท่ามครับผม เออในไลน์ซื้อแล้วแต่พื้นที่ครับผม นี่ครับจุ่มหนึ่งครับผม ครับผม ออกในทางครับผมครับพ่อ ครับดอกง่ายๆครับผม หาตัวครับผม นี่ครับผม นี่ครับ ขาเห็ดครับผม อวบๆครับ นี่ครับผม เห็ดหุ่มนี่ขายาวดีครับ นี่ครับผม
ท่าน เฮ้ย โอ้โห
นี่ครับ
เห็นไหมครับ
ดอกเดียวเต็มตาครับผม
หนึ่งถึงตาเนี่ย อุ้ย
อยากจะเต็มตาแล้วครับ มีสองดอกแล้วครับผม
สี่สิบเอ็ด
นี่ครับผมดอกที่สามครับผม สองดอกเต็มตาครับรุ่นนี้ ครับ วางสายตาหน่อยครับผม นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับผม นี่ครับผมพออีกแล้วครับ
ขอเพื่อนล่ะ นั่นละเฮ็ดบางที่นี่
พี่เดเก็บอยู่พี่ นี่ครับผม เสร็จละ
เรียบร้อย
นะครับ นี่ครับผม ผม อืมเดี๋ยวขาใหญ่ให้ครับ อืมครับพ่อพี่น้อง
ดึงเลย
ปาดครับพ่อพี่น้อง
โอ้ย
ดอกนี้ครับ มันหมานครับผม นี่ครับ มันหมานครับผม นี่ครับมาเก็บทางนี้ต่อครับผม นี่ครับ สองดอกสามดอก สี่ดอกครับผม ห้าดอกครับผม มันหมานครับผม ใส่กระตาครับ พออีกแล้วครับพออีกแล้วอย่าปากดังครับก้นไหล นี่ครับผม นี่ครับ แกนๆครับผม เบิ่งขาตามผมพออีกแล้วครับ
สิได้เก็บงามเก็บมวนอยู่
อืม
เก็บ
หมอเจ้าของปลาเห็ดน่ะ
เก็บเป็นอาทิตย์
เบิ่งเลยจ้ะ
นี่ล่ะเจ้าของป่าเห็ดละมาน้ำกันนี่สองสามคนนี่
โอ้ยบนแน่เลยเต็มกระตาเนี่ย
นี่ครับผม
มันดอกมันดอกไง
ดอกไงเบิ่งนั่นน่ะ
อุ้ยครับขาเห็ดครับ พ่อพี่น้อง ครับผม
เจ้าของปลาเห็ดค่ะ
มาเลยครับเก็บเห็ดน้ำกันครับผม นี่ครับ
พูนท่าภาษีตนาเฮา
นี่ครับผม
นี่อ่ะคนก็ว่าพอนะคนก็งานนี่ค่ะ
มื้อเช้าก็เก็บอยู่นี่ล่ะดอกหนึ่ง นี่ครับผม มือสมังเวทครับผม
มือสมัครเล่นก็ว่าแหน่
<laughs>
บ่ทันได้เก็บอยู่ดอกหักเบิดแล้ว บ่
นี่ครับผม
นี่
สวยๆครับผมครับ
สวยคนสวยเห็ดเลย
มาเก็บอีกจุ่มหนึ่งครับผม <laughs> นี่นี่ครับ
อีหลี
นี่ครับผม เก็บครับผม ครับ หาต่อครับมันหมานครับผม นี่ครับผม พี่น้อง ให้เพิงไว้หรือให้เพิงข้าราชครับผม ครับผม มันหมานครับผม นี่ครับสำหรับเฮ็ดเท่ามื้อนี้ครับ มันหมานครับผม ครับความสิขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ความน้ำเด้อครับผม ฝากเป็นแรงใจให้น้ำก็เด้อครับ ครับผม มันหมานครับมื้อนี้
ห้ามไปแต่ใส่
นี่ครับผมเห็ดละโงกเหลืองครับผม
อืม
บ่ได้ไปหาเห็ดละโงกครับมื้อนี้ไปหาเห็ดอีเหลืองเนาะครับ นี่ครับสวยๆครับผม